ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ Nissan Juke อีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการเกียร์วืดครับ ไม่มีแรง ขับทางไกลนะครับ รอบสูงตัวไม่ไป อาการวิ่งอืดเร่งไม่ขึ้น สาเหตุที่พบนะครับ ภาคคลัตช์เสื่อมสภาพ โคน ซี วี ที จับสายพานไม่แน่น ตัวโคน ซี วี ที นะครับได้รับความเสียหายด้วย แล้วก็สายพานนะครับ ลายสายพานเนี่ยถูกเสียดสีบนโคนถ้วย ซี วี ที เรียบร้อยแล้วทำให้โคนเป็นรอยสึก ในตัว drum ซี วี ที รั่วในระบบด้วย จึงเป็นเหตุให้แรงดันในการกดสายพาน ซี วี ที ไม่เพียงพอนะฮะทำให้มีอาการสลิปลื่น แนวทางการซ่อมนะครับสำหรับเกียร์ ซี วี ที Nissan Juke คันนี้นะครับหนึ่งนะครับเปลี่ยนชุดภาคคลัตช์ สอง O-ring seal สามนะครับชุดลูกสูบภายในเกียร์ สี่นะครับสายพาน ซี วี ที นะครับห้าซ่อมชุด drum ซี วี ที แล้วก็สุดท้ายเลยคือการผ่า ที ซี Torque Converter เปลี่ยนชุด Lock Up Clutch ภายในนะครับนี่คือการ Complete Overhaul ในเกียร์ Nissan Juke นะครับรับประกัน สาม ปียาวๆนะครับสำหรับท่านผู้ใช้งานรถในตระกูลเกียร์ ซี วี ที นะครับซึ่งเป็นสายพานโลหะ อย่าลืมนำรถเข้ารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับสำคัญมากๆเลยคือการดูแลระบบเกียร์อัตโนมัติให้น้ำมันเกียร์ของท่านนั้นสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับสามวิธีในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ครับวิธีที่หนึ่งครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สองครับคือการเปิดอ่างเกียร์นะครับเปิดอ่างเกียร์แบบนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเปลี่ยนกรองเกียร์ไปด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่มีกรองเกียร์อยู่ใต้ท้องอ่างท่านที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์วิธีแรกนะครับที่เปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายกรองไปด้วยนะครับลูกเล็กนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับในการเปิดอ่างเกียร์แนะนำให้เปลี่ยนกรองเกียร์ลูกใหญ่ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดอ่างเกียร์นะครับท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และวิธีสุดท้ายนะครับคือการ flush and fill เกียร์เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือล้างเกียร์ฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เต็มระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า สอง วิธีแรก ดูแลระบบเกียร์ให้สะอาดนะครับอาการเกียร์เสียหายอาการเกียร์พังจะไม่เกิดขึ้นกับรถของท่านที่ใช้เกียร์ ซี วี ที แน่นอนฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วยนะครับดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการตามคำแนะนำของช่างดลนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับท่านที่ใช้งานในจังหวัดกรุงเทพหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับท่านที่ใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองสองปีหรือ สี่หมื่น กิโลนะครับสำหรับจังหวัดที่รถไม่ติดนะครับถ้าดูแลแบบนี้แล้วระบบเกียร์อัตโนมัติของท่านจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนยังไงก็ฝากท่านผู้ใช้รถด้วยนะครับดูแลรถดูแลเกียร์ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พัง